กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันต่อต้านยาเสพติด เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พ.ศ. 2565 โรงเรียนวัดหนองแหน รัตนศิริราษฎร์ ได้จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันต่อต้านยาเสพติด โดยในช่วงเช้าจะเป็นการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ เพื่อเป็นการระลึกถึงพระสุนทรคูกรแห่งแผ่นดินสยาม และทำให้นักเรียนได้เห็นถึงความสำคัญของวรรณคดีและวรรณกรรมของไทย
เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์
ยูเนสโก ให้ท่านเป็นกวีเอกของประเทศไทยในเมื่อปีพ.ศ. 2529 นะเลยทำให้คนไทย เป็นต้องระลึกถึงท่าน นะเพราะคุณงามความดีของท่านมีการแต่งทั้งนิราศบทกลอนนะให้เราได้เรียนให้เราได้ศึกษากัน นะในและสืบเนื่องจากวันนี้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกเช่นกันนะคะเราก็ เป็นการต้องมาการมีการรณรงค์ร่วมกันในวันนี้นะคะเพื่อให้เราห่างไกลยาเสพติด นะ
26 มิถุนามาบรรจบ เวียนมาครบประสบไกรเกริกศรี ทุกอาณาทั่วผืนฟ้าทั้งธานี สดุดีคุยกลอนสุนทรไทย
เดินโชว์ตัวเดินโชว์ช้าๆลูกไม่ต้องรีบเดินโชว์ตัวโชว์ความสวย
ภาษาสิริ
เด็กหญิงพันษาวัชรีปรบมือให้หน่อย โอเคหล่อมาก เด็กชาย
เด็กชายปณชัย
เด็กชายปานชัยพิไม้แต่งตัวเป็น สินสมุทรอ๋อ
สุนทรภู่ เกิดในรัชกาลที่เท่าไหร่ รัชกาลที่เท่าไหร่คะ
รัชกาลที่หนึ่ง
รัชกาลที่หนึ่งก็ตอบถูกไหมคะ ถูกนะคะ
กัญญาภัควีจักร
ชั้น
ป.2
เด็กหญิงกัญญาภัคทวีจันทร์ชั้นป.2
หญิงขวัญพันธ์ชัยพันธ์
เด็กหญิงขวัญพัชชัยพันธ์แต่งกายเป็น
เด็กชายธนวัฒน์ออนศรีครับ
เด็กชายธนวัฒน์อ่อนศรีแต่งกายเป็น พระ
เด็กชายธรรมรักษ์ที่รัก
แต่งตัวเป็นตัวละคร
พระอภัยมณี ชื่อเด็กหญิงพัชนกแซ่เตีย
แต่งกายเป็นชุด
ที่ป.5
แต่งกายเป็น
พระอภัยมณีครับ
แต่งกายเป็นพระอภัยมณีคนที่สอง
ชื่อเด็กหญิงธัญพรบุญกว้างค่ะอยู่ชั้นประถมศึกษาป
แต่งกายเป็น
นางเงือก
โอรสของพระ อภัยมณีกับนางเงือกชื่อว่า สุดสาคร สุดสาครเป็นคำตอบที่ดี ถูกต้องนะ
นามสกุล
ชื่อเด็กชายอิพัฒน์ครับ
แต่งกายเป็น
พระอภัยมณี
ส่งต่อไปเรื่อยๆ ชื่อ
ชื่อวงศ์ธรนันทสิงห์ครับ
แต่งกายเป็น
คนหล่อ
คนหล่อ
ชื่อเด็กหญิงพัชรพรปราดเปรื่องค่ะแต่งตัวเป็น นางยักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงนิชาพัฒน์นิพาพรแต่งตัวเป็นนางเงือก ชื่อเด็กหญิงอาสาธิดาทิพย์ค่ะแต่งตัวเป็นนางเงือก
แล้ว
ชื่อเด็กหญิงสายฟ้าเรื่องเมืองค่ะแต่ง
คนสุดท้ายชื่ออะไรคะ แต่งตัวเป็นอะไรคะ
นางเงือก
แต่งตัวเป็นนางเงือกโอเค
น้ำตาเอ๋ยน้ำตา นางผีเสื้อ เจ็บแทบเนื้อฉีกขาดสิ้นหันสา รักไม่เคย มีเลยพัสดา อนิจจาฝืนอยู่เพิ่งรู้ใจ ที่ผ่านมา พระองค์ท่านทรงหลอก หัวอกเมียช้ำชอกลงรำไห้ ให้แค้นโกรธชี้หน้า พระทรงชัย จะวนเวียนต่อไป ไม่จากลา อกข้าสถานหัวใจแลกลานเมื่อเธอจะหนี โอ้สุดชีวิตพระภัยมณีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยักษ์ แต่ใจพักรักไม่เสื่อมคลายต่อให้อดตายไม่คิดทำร้ายกายพี่บอบช้ำกลับมาเถิดนะแก้วตาของข้า ดวงมณี พี่เสื้อยักษ์สียอมพลีทั้งกายใจไม่คืนคำร้องไห้วิงวอนน้ำตาเป็นสายไม่อาจเปลี่ยนใจได้เพียงระกำต่อพี่สังหารให้ตายก็ยังรัก จะหักใจ จนนาทีสุดท้าย แม้หัวใจจะทรมานอุ่นไอเธอนั้นยังช่วยบรรเทา หัวใจ กอดน้องเถิดนะ กอดน้องสักหน่อยก่อนพี่ จะปล่อยให้น้องตายอย่างทรมานกอดน้องสักนิดก่อนคิดจะจากลา กอดด้วยความเมตตา ก่อนฆ่าฉัน ให้สิ้น ใจ
ในช่วงบ่ายจะเป็นกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยมีนางสาวจุฬาภรณ์แก้วเสนา ร่วมกับตำรวจโรงพักหนองแหน บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ว่ามีกี่ประเภท โทษของยาเสพติดชนิดต่างๆ นักเรียนได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อเป็นการป้องกัน ปัญหายาเสพติดที่จะเกิดขึ้นต่อไป
มีไหมคะ สารเสพติดคือสิ่งที่ทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายถูกต้องค่ะ
สถานการณ์ที่หนึ่งการอยู่ในสถานที่เสี่ยง นักเรียนรู้ไหมสถานที่เสี่ยงมีที่ไหนบ้าง ท่าน้ำที่ไหนอีกครับ อะไรนะ โรงเหล้า ที่ไหนครับสถานที่เสี่ยง ที่ไหนนะ ในโรงเรียนมีไหม จุดเสี่ยงในโรงเรียนที่คิดว่าคนจะไปสูบบุหรี่ที่ไหนครับ หลังห้องน้ำ
ยาเสพติดที่เพิ่งปลดล็อกคือ กัญชากับกระท่อมค่ะ